สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ONEPIECE Bounty rush เช่นเคยนะครับผมเราก็ยังคงอยู่กับ ID ของพอสนาคุโน่นะครับหลังจากที่เราพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะว่าเราจะยืม ID น้องมารีวิวสักพักหนึ่งเนาะก็ตอนในคลิปที่แล้วเรารีวิวเป็น X Drake ไปนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นเจ้า Kid New World นะครับผมก็ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับมางั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวของ Kid New World ดีกว่าว่าตัวมันเก่งยังไงนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมตัวของเขาเนี่ยเป็นสาย Defense นะครับผมเป็นสายโล่สีเขียวนะครับผมก็การเดินกระดานถ้าเกิดจะปั้นขำๆก็ไม่ต้องรีบอัพให้มันขึ้น1ก็ได้นะครับเพราะมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะผมก็อัพมาแค่นี้นะครับผมส่วนเหรียญเนี่ยเอาจริงๆตัวคิดเนี่ยผมลองไปอ่านความสามารถมาแล้วนะครับ บอกตรงๆว่าหาเหรียญให้มันยากมากๆนะครับผม <laughs> ถ้าใครมีเหรียญ3เด็กอะลองเอา3เด็กมาใส่ดูผมว่า3เด็กน่าจะ work นะสำหรับคิดเนาะ ถ้าเกิดไม่มีก็ลอง เอาเหรียญนี้ก็ได้ครับเหรียญที่น้องมันใส่เนี่ยผมคลิปนี้ผมก็จะใช้เหรียญนี้นะเหรียญแค่7นี่แหละนะครับคิดว่าน่าจะ work อยู่เพราะมันมี boost คีอยู่นะครับเพราะส่วนตัว passive ของคิดเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับ boost คีมาด้วยเนาะเดี๋ยวไปอ่านให้ฟังกันละกันเอาคุยเรื่องเหรียญก่อน <laughs> เอาตามที่ผู้ชมถนัดนะครับเหรียญแต่ว่าถ้าให้แนะนำ3เด็กผมว่า work มากนะครับผม โอเคจบไปเรื่องเหรียญกับ boost เนาะ skill ดีกว่าอ่าน skill กันดีกว่าครับผมskill แรกแล้วกัน skill ที่1นะครับผมอันนี้ผมยังไม่รู้มันจะออกมาประมาณไหนนะครับก็คิดเนี่ยจะทำการโจมตีเป็น2 step เนาะ step แรกก็จะสร้าง damage นะครับผม316นะฮะส่วน step ที่2ก็จะมี knockback เพิ่มเข้ามาด้วยแล้วก็มี damage อีก237นะครับผมแล้วก็ทั้ง step 1 step 2ถ้าเกิดเราอัพ skill เต็มเนี่ยมันจะมีลบ attack ศัตรู 10% ด้วยเป็นเวลา20วินะครับ cooldown ท่านี้เร็วมากๆนะครับผม20วิเองนะฮะ ส่วนท่าที่2นี่ผมเคยเห็นอยู่นะครับผมก็จะคล้ายๆของ bullet นะแต่นี้จะเป็นการดูดศัตรูครับผมก็คือไปกดค้างได้ถ้าเกิดเรากดชาร์จนะครับผมก็จะค่อยๆดูดศัตรูมาเนาะศัตรูที่ถูกดูดเนี่ยจะโดน damage ทั้งหมด4ฮิตนะครับผมสูงสุดก็ฮิตละ75 damage นะครับผมพอเราทำการชาร์จเสร็จแล้วคิดก็น่าจะทำการกวาด1ครั้งนะครับกวาดไปรอบๆตัวเนาะก็จะมี damage 633 damage นะครับผมพร้อมกับ knockback ด้วยนะฮะ cooldown ท่านี้อยู่ที่50วินะครับผมแต่ถ้าเกิดเราไม่กดชาร์จก็คือกดทีเดียวน่าจะมี damage เล็กๆนะครับเป็น418 damage เนาะแล้วก็มี knockback ให้เหมือนกันนะครับก็ไม่ drop มากนะ แต่ว่า cooldown มันตั้ง50วิอ่ะถ้าใช้ทันทีก็คงจะต้องกดชาร์จนะครับผม โอเค ต่อไปก็ passive skill นะครับของเจ้าคิดเนี่ยโดดเด่นหลายอย่างมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังทีละอย่างแล้วกันนะอย่างแรกนะครับผมอันนี้เหมือนกับหนวดดำเป๊ะเลยนะครับเมื่อเราล้มนอนอยู่กับพื้นนะครับผมก็คือโดนต่อยยังไงก็ได้ไม่รวม knockback นะนอนเฉยๆนะครับแบบโดนต่อยธรรมดานอนอะไรประมาณนี้นะครับก็จะ boost attack ให้ตัวเอง 30% เป็นเวลา10วินะครับผม แล้วก็เมื่อเพื่อนร่วมทีมของเราถูก KO นะครับผมจะ boost คินะครับให้กับตัวของคิดเนี่ย 300% เป็นเวลา 20 วินะครับผมอันต่อไปก็เมื่อเราอยู่ในธงของตัวเองนะครับจะ increase damage ให้ตัวเอง 30% ครับก็เป็นสายออกแนวเป็นสาย defense damage นะครับ แล้วก็เมื่อเราทำการกด skill ที่2ครับก็คือไอ้ท่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับท่านี้เนาะกด skill ที่2จะ boost defense ให้ตัวเองนะครับผม 30% เป็นเวลา 20 วินะครับผม อันต่อไปครับเมื่อเราอยู่ธงของตัวเองนี่ก็จะ combo กับ passive อันบนเนาะอยู่ธงของตัวเองก็จะมี damage 30% แล้วก็จะทำให้ skill ที่2เนี่ย cooldown เร็วขึ้น 50% นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เมื่อธงใช่เมื่อธงของทีมเราเนี่ยมากกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับจะทำให้เราได้ damage อีก 20 นะครับก็ประมาณนี้ครับผมจะเป็นออกแนวแบบว่าเป็นสายโล่ที่มี damage ค่อนข้างน่ากลัวนะครับผมแล้วก็มี buff defense อีกนะครับมี buff คีอีกนะครับผม น่ากลัวนะอย่ามองข้ามนะครับผมไปทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้าคิดเนี่ยเวลาเราเอาไปเล่นแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมไปเลย มาครับผมจับคู่ติดเรียบร้อยนะครับตาแรกเราได้ด่าน Thriller Bark นะครับผมด่านใหม่ที่ มีการอัปเดตมาเนาะแล้วก็ไม่มี bot เลยครับตานี้โอเคเดี๋ยวผมขอทดสอบก่อนก็แล้วกันนะครับว่าตัวมันใช้ยังไง skill มันใช้ยังไงยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย <laughs> แต่ว่าท่าสองผมเคยเห็นอยู่นะครับตัวคิดเนี่ยเวลากดแล้วมัน buff defense ก็น่าจะต้องเข้าทีหลังนะครับผมไปเปิดก่อนเขาน่าจะหลบได้นะคิดว่า มันมี buff defense ให้เราเข้าเลยแล้วแหละเราเข้าทีหลังเราน่าจะได้เปรียบนะครับเวลาเรากดเราจะ boost defense เนาะเราก็จะถึกขึ้นนะ ตั้ง20วิเนี่ยใช่ปะกี่วิน่าจะ20วินะ ส่วนท่าหนึ่งเนี่ยลุ้นอยู่เนี่ยมันจะโจมตียังไงเป็น2 step แล้วก็มีลบ attack ทั้ง2รอบเลย งงแฮะงงแฮะ กำลังจินตนาการอยู่มันจะตียังไงมันจะตีเหมือนไอตอนนั้นเปล่าวะหรือมันจะเป็นการ เอาเหล็กไว้ที่มือมันบอกว่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ มันจะตียังไงวะท่าหนึ่งมันอะ <laughs> ไหนเอาคนมาลองหน่อยสิ อ่ะตีไปก่อน เอาผมเอาท่านี้ก่อนแล้วกัน กดค้างได้นะครับท่านี้ ดูดมาแล้วก็สะบัดเข้าไปโดนเข้าไปอุ้ยมีแหลกอาการแหลกเกิดการแหลกกันเกิดขึ้นตายแล้วครับผมเพื่อนอย่า last shot ขอร้องเพื่อน อย่า last shot เราเพื่อนคือเรียบร้อยผลของการ last shot เป็นไงล่ะ อุ้ยแต่ถึกจริงนะ ถึกแล้วแรงไหม buff เต็มตัวเลยเฮ้ยท่าหนึ่งไปดิอ๋อโอเค ป้องไม่ตาย โอเค โชเชะโอเคผมเห็นท่าหนึ่งแหละท่าหนึ่งเหมือนจะเป็นการเอาเหล็กมาไว้ที่มือนะครับผมทุบพื้นที่หนึ่งนะ ทุบพื้นที่หนึ่งก่อนแล้วค่อยเอาไปกระแทกหน้านะครับผมประมาณนั้นทำไมมันดูเถื่อนจังวะนี่ cooldown เสร็จแล้วนี่ โอเค perfect dodge เสยทุบพื้นแล้วก็ปากเข้าไปที่หน้า ลบ attack นะครับผมน่าจะทับซ้อนได้นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีเขียนว่าทับซ้อนไม่ได้เนาะไม่ได้มีเขียนเอาไว้อ้าว มันโดดลงไปตอนไหนวะ มันโดดลงไปตอนไหนอะ โอเค เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น defense กึ่ง damage อะไม่ใช่กึ่งอะ defense damage ไปเลยดีกว่า นะครับผมตัวมันออก defense damage เนาะดูดมาก่อนไม่ต้อง ปากเข้าไปเรียบร้อยหัวขาดโดนก้านคอ <laughs> โดนเหล็กตีก้านคอไปนะครับเรียบร้อยครับผม แข็งแกร่งนะเนี่ยทำไปมามันเก่งเว้ย โอ้จะอ้าวผมมี buff defense นะครับผมเพิ่งกดท่ามาเมื่อกี้เดี๋ยวตัด damage ก่อน ตัด โป้งเอาไม่ตาย ไม่ตายหรือไม่โดนวะ โอ้เพื่อนล้านหมดเลยโอ้จบแล้วเพื่อนนะมาบดลองนั้นเลยนะโอ้โหเกินไปจริง โดนเพื่อนล้านเศร้า <laughs> เก็บธงดีกว่า เรื่องมันเศร้ามายิงเก็บธงดีกว่า โอเค แล้วเราก็แคมป์นะฮะต้องหาจุดแคมป์เนี่ยนะครับผมจุดยุทธศาสตร์ดีที่สุดก็คือชั้นบนเนี่ยนะครับผม เฮ้ยขอ โอเคตรงนี้แหละอุ้ยโอ้โห บูดูดมาแล้วก็ โป้งโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหตาย2ตัวครับผมมีเลือดเหลือ1ลงเหลือ เลือดเหลือ1ลงเหลืออ้าวเพื่อนลาไปแล้ว <laughs> เพื่อนลาไปแล้วโอเคโอเคผมเข้าใจได้เห็นไหมตัวมันต้องเข้าเฟส2นะครับผมเข้าจังหวะ2นะ เพราะว่าเข้าจังหวะ2แล้วเนี่ยเราจะขี้โกงตรงที่เราจะขัด การยืนของเขาได้นะเขาจะติดชะงักจากท่า2เราแล้วเรามี buff defense อีกนะครับผมยืนยาวๆบอกเลย จังหวะ2ครับจังหวะ2เท่านั้นนะ โอเคจบไปครับผมตาแรก 5-0 แบบชิวๆฮะ โอเคโอเคผมเข้าใจแล้วมางั้นเดี๋ยวเกมที่2นี้เราจะไปฉายแสงกันครับทุกคนไปลุยกันเลยครับผม มาครับผมตาที่2ก็คงอยู่ด่านเดิมกับ Thriller Bark นะครับโอเค มาแล้วก็ไม่ bot เลยโอเคโอเคมาตานี้ไม่มี bot แล้วครับเฮ้ยผมไม่เข้าใจว่ะ <laughs> ทำไมผมรีวิวทำคลิปรีวิวตัวละครผมต้องเจอสีแพ้ทางเยอะขนาดนี้ด้วยเนี่ยทำไมต้องให้ผมเล่นยากๆด้วยวะ GM ผมปวดหัว <laughs> ผมปวดหัวมากเลยครับผม GM กับการจับคู่นะฮะไม่เข้าใจทำไมถึงไม่เอาสีที่ผมชนะทางมาให้ผมเจอบ้างวะไม่เข้าใจเลย เซ็งมากเลยครับกับพลังทีมถึง140,000นะฮะทีมผมค่อนข้างตึงเลยนะครับผมทีมเขา120,000ครับผม คิดว่า น่าจะไม่มีปัญหาอะไรถ้าเพื่อนเล่นดีนะฮะถ้าเพื่อนเล่นแย่ก็ตามนั้นครับผม <laughs> โอเค โอ้ยแต่เลือดผมผมเพิ่งสังเกตเลือดผม14,000นี่หว่าชิบไก่ละเป็น defense ที่ไม่เหมาะกับ defense เอาตรงวะ เลเวล80นะครับผมอัพ boost มาประมาณ9นะสโมเกอร์เลือดยังเยอะกว่าเลยครับหรือเป็นเพราะ sup วะไม่รู้ดิ ช่างมันแล้วกัน โอเคครับเราจะไปยึดจุดยุทธศาสตร์นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับ defense เลยนะสำหรับคิดเนี่ยคือเป็น defense ที่วิ่งเร็วเกินอะแป๊บเดียวมาถึงนี่แล้วอะ ยอดเป็น defense ที่วิ่งเร็วมากผมคิดไปเองปะ โอเค อ้าวผิดฝั่ง ลืมหันจอยสติ๊ก ดูดมา ผมต้องเอาออกก่อนโอเคไม่งั้นเขาระเบิดใส่ผมแน่นอน เรียบร้อยแห้งแน่นอนมึงไอ้สองตีแรงว่ะ เอาเรื่องครับผมเป็น defense ที่มี damage แล้วก็วิ่งเร็วนะครับผมนี่ผมคิดไปเองปะเนี่ยอย่าเอา defense ขึ้นเลยจริง <laughs> ไม่น่าทำสายโล่ในอนาคตคงจะเปลี่ยนแหละผมดูทรงแล้วอะคือมันไม่ใช่ defense อะ ทำออกมาแบบเป็นสายโล่นะแต่มันไม่ใช่ defense นะครับเนี่ยผมดูออกเลยเนี่ยโอเค 4-1 แล้ว ตรงนี้คงไม่ต้องอะไรมั้งคงจะต้องไปด้านล่างแล้วครับผม เขาน่าจะตีอยู่หน้าบ้านโอเคเขาตีอยู่หน้าบ้านด้านหน้าบ้านผมนะ ปรับ critical มาแล้ว ตัด damage มันให้หน่อยได้ไหม โอเคตัด damage มัน เรียบร้อย โอ้โหบอกเลยว่าช็อตนี้เรียบร้อยเข้าจังหวะ2ของแท้ปะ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  headshot double kill โอ้โหสุดยอด 5-0 เลยเหรอ เช็ดเค เฮ้ยทำเอาไปเอามาตัวมันเก่งนะเว้ยถ้าแบบเล่นดีๆอ่ะ โอเคอ้าวไม่จบนี่หว่าสวยแล้วโอเคทาง buff attack ทาง buff speed อะไรมาหมดแล้วตอนนี้ buff ลบ attack ไปก่อน เอามา โถมเข้ามา มันโก้อยู่ตรงนี้ครับผม อ่ะเขาตีผมเข้าทีละ900นะครับโอเค skill 4,000 เราได้ buff attack มาแล้วเนาะ ตีแรงอ่ะ ตีแรงอ่ะ เดี๋ยว เราไป attack ก่อน นี่ไง แบะ ดูดเข้ามา เรียบร้อยไอ้สองไอ้นกเรียบร้อยไอ้นกตายไปซะ โอเคทั้งหมดเหมือนจะมีคนดึงธงแล้วครับแล้วก็ทีมเขาได้ boost มาแล้วนะผมว่าผมน่าจะตายว่ะ น่าจะไม่รอดนะครับ ขอเก็บธงก่อนโอเคก่อนตายสักหน่อยแล้วกัน โอเคเอาหลบรอดเฉยเอายังไงนี่ perfect dodge ได้อีกเอาดิเอามา แพ้ก็ไม่รู้จะว่าไงนะเอาเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมาช่วยแล้วเอ้ยนายมันวีรบุรุษ ผมว่าไม่ได้ละเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้จริงเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวแพ้จริง เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเก่าเหรอ เก่าอ่ะจ้าโอเคเหมือนเพื่อนเขาจะมานะครับผมจะดูด3ตัวเลยนะ โอเคเฮ้ยผมโดนช็อตก่อนแม่งเอ้ยจะได้อยู่แล้วเมื่อกี้หัวไฮไลท์เลยนะ เมื่อกี้ถ้าลูฟี่มารีนเดินมานี่ไฮไลท์เลยนะผมบอกเลย โอเค โอ้น่าจะยับว่ะทุกคนดูจากทรงแล้วเก็บธงแล้วเพื่อน มีใครเก็บธงว่าข้างล่าง น่าจะไม่ทันนะครับป้าจีจี ผมพยายามแล้วว่าเล่นได้แค่นี้เองอ่ะทุกคน <laughs> ไม่ มอบครับ <laughs> มาครับผมตาสุดท้ายก็ยังคงอยู่ที่ Thriller Bark Stage นะครับโอเค มา เราจะต้องลบล้างอาถรรพ์ครับเราจะต้องไม่แพ้ครับผม ถ้าใครได้ติดตามช่องผมมานานอ่ะน่าจะเคยดูไอคลิปมาเจแลนใช่ไหมคือผมแพ้2ตาติดด้วย มันไม่ใช่อาถรรพ์สายโล่มันอาจจะเป็นเพราะผมกากเองก็ได้ครับเพราะงั้นผมรอบนี้ผมจะไม่แพ้ผมต้อง win เข้าใจปะผมนี่ god mode เลยมารอบนี้ผมจะ god mode แหละ 445,000นะครับผม ทีมเรา145,000ทีมนั้นเท่าไหร่101,000อ่ะ เมื่อกี้ทีมเราว่าพลังเยอะกว่าทำไมเราแพ้วะงงวะ งงแฮะ โอ้โหผมดูทรงว่าผมโดนธงแรกแน่เลยงั้นผมขึ้นไปข้างบนดีกว่าวะเพราะว่าดูจากทรงแล้วเพื่อนเราน่าจะพึ่งไม่ได้นะครับแต่ละคน มีลูฟี่2ดาวด้วยนาย very good เลย เราจะ god mode ครับผมตานี้เราต้องเข้มตาหนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมเดินออกซ้ายก่อนแล้วกันจุดยุทธศาสตร์ของ map นะครับ อ่ะ โอเคตายมาไม่โปรไอสัตว์ใดทั้งสิ้น God Mode ผมจะไม่แพ้บอกเลยตอนนี้ผมจะไม่แพ้เว้ย เข้มแป๊บ โอเค แล้วก็ไปทางนี้เนาะ อ่ะ มาดิ God Mode แม่งแล้วกูไม่แพ้กูจะไม่แพ้กูจะล้างอาถรรพ์ defense เว้ย จะล้างอาถรรพ์ defense เว้ย อ่ะ มาดิมาดิ นี่ไงมาดิ มา ผมจะไม่แพ้แน่นอนวันนี้ เดินไล่แม่งเดินกดแม่งเลยเรียบร้อย มาผมจะไม่แพ้ ต้องห้ามแพ้ <laughs> ไม่แพ้เว้ย มาดิก็มาดิผมใช้นี่เลยก็ได้นะจริงๆ โอเคให้เขาต่อยผมเลยก็ได้ครับเฮ้ยเลือดผมจะรีแล้วอ่ะเชื่อเอ้ย อ่ะ ลีลาเยอะโอ้โหโดน 2-1 ไม่ไหวแล้วงี้ไปแล้วไปแล้วจ้าโอ้โห 2-1 ไม่ใช่ 2-1 ครับแต่ถึง3ครับผมบูทด้วยครับกูแห้งแน่นอนจังหวะนี้ เรียบร้อย โอเค เฮ้ยดูดดักไว้ก่อน อ้าวไม่โดนว่ะ อ่ะลองกดโดนไหม ตายก่อนอะไรครับอะไรครับแหม มาทำแอคมาทำแอค โอ้มันเดือดจังแวะ เดือดมากครับผม ไปไหนลูฟี่ทาโร่ลูฟี่ทาโร่นายไปไหน ไม่โดนว่ะ อ้าว damage ไม่มีอย่างนี้ก็โดนดีครับตรงนี้เกิดเยอะอยู่นะครับเนี่ย น่าจะตายอยู่ลูฟี่ทาโร่ทีเดียว อ้าวโอเค ต้องพึ่งเพื่อนให้เพื่อนเก็บธงหน่อย อุ้ย ลบไปแท็กเข้าไป อ้าว โอเคผมเบรกดอนได้มา ก็มาดิครับธงกูไม่การแม่งแล้ว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องคงความเป็น defense ไว้ก่อน โอเค map ใช่ผมต้องดู map เดี๋ยวจะแพ้เอา ไปตรงนี้ดีกว่า10 วิเองอ่ะเพื่อนความหวังอยู่ที่พวกนายนะ โอเคโดนขัดไม่เป็นไรครับเห็นไหม buff เราเต็มเลยนะครับผมแต่มันต้องหาจังหวะใช้ buff พวกนี้ดีๆว่ะ เฮ้ยล้างอาถรรพ์ได้แล้ว <laughs> โอ้โห ปวดหัวจริงๆ เอาตรงๆนะครับทุกคนตัวมันไม่ได้เก่งมาตั้งแต่กำเนิดนะครับผมตัวนี้มันต้องใช้ skill play พอสมควรนะครับผมมันต้องหาจังหวะการใช้ buff ดีๆอ่ะต้องเอาตัวเข้าไปแลกนิดนึงเพื่อให้เรามี attack หามุม ไปเลยหามุมเขาเรียกว่าหาจังหวะเข้าไปใช้ skill 2 ดีๆนะครับผมจริงๆนะตัวนี้มันเพิ่ง skill play ครับมันไม่ใช่ตัวที่เก่งมาตั้งแต่เกิดเนาะก็มันจะไม่แบบคล้ายๆกับเด็กอะเด็กคือเก่งอยู่แล้วนะครับผมกดโง่ๆแม่งก็ได้ kill ได้ MVP ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมแอบตกใจเกี่ยวกับค่า status นิดนึงนะ เพราะว่ามันเวล 84 เองอะอัพ boost แค่ 9 มันตั้งต้น defense มาให้ถึง 2,000 เลยนะครับผม ถามว่า defense มันถึกไหมก็ ไม่ได้ถึกมาก เพราะว่า passive ของมันอะไม่ได้แบบมีเกี่ยวกับลด damage อะไรเพิ่มเข้ามาเลย มันจะมีแต่ damage หลักๆ เห็นปะ ทีมธงทีมเรานำก็จะมี damage มีอะไรพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแท้งที่เป็นทำ damage ซะมากกว่า เพราะงั้นต้องพยายามใช้ buff ใช้อะไรดีๆ เวลาเราได้มาแต่ละ buff เนาะ ก็ขึ้นอยู่กับ skill play นะครับผมก็ลองไปฝึกเล่นกันดูนะฮะ คลิปนี้คงจะมีเท่านี้กัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ